DooDeeHome สวัสดีค่ะ ฝนมาชมบ้านเดี่ยวติดถนนหทัยราษฎร์กันดีกว่านะคะ ชื่อหมู่บ้านพฤกลดาค่ะ เป็นโครงการที่ร่มรื่นน่าอยู่มากนะคะ มีฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนหย่อมนะคะ แล้วก็ตามทางหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีต้นไม้ค่อนข้างร่มรื่นนะคะน่าอยู่ แล้วก็มีพี่ๆรปภ.นะคะ ตรวจรักษาความปลอดภัยตามจุดนะคะ แล้วก็หลังนี้ตอนฝนเข้ามาเนี่ยพี่รปภ.ก็พาเข้ามาด้วยนะคะ กลัวเราหาบ้านไม่เจอนะคะ ดูแลค่อนข้างดีมากค่ะ บ้านเดี่ยวหลังนี้เนื้อที่ 50 ตารางวาค่ะ เป็นรูปแบบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็บ้านเนี่ยสามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะคะ ที่เห็นสีเขียวๆนั่นคือเราปูหญ้าเทียมไว้ให้ ท่านสามารถลงสนามจริงนะคะ ลงเป็นสนามหญ้าได้นะคะ แล้วก็เป็นปลูกต้นไม้ได้นะคะ บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้ค่ะ โครงการน่าอยู่มาก แล้วก็หน้าบ้านเนี่ยไม่มีใครจอดรถหน้าบ้านเลยนะคะ ส่วนจะจอดรถส่วนใหญ่จะจอดรถภายในบ้านกัน หลังนี้จอดรถในบ้านได้2คันค่ะ แล้วก็ห้องครัวเรามีกระจกบานเลื่อนนะคะ บ้านอายุเพียง 3 ปีเท่านั้นค่ะ เรามีแอร์นะคะให้ 3 เครื่องนะคะ แล้วก็มีปั๊มน้ำแทงน้ำให้ด้วย แล้วก็มีระบบควบคุมแอร์ทุกตัวในบ้านให้ด้วยนะคะ แล้วก็ห้องนอนเนี่ยจะมีระบบระบายอากาศให้ค่ะ ถ้าใครหาบ้านทำเลนี้นะคะ สนใจนัดชมบ้านหลังนี้ติดต่อฝนได้ทุกวันเลยค่ะ บ้านสวยทำเลดีโครงการน่าอยู่ มีมาไม่บ่อยนะคะ สนใจรีบทักจับจองกันมาได้เลยค่ะ ฝนดูแลด้านสินเชื่อให้ด้วยนะคะ หรือท่านใดมีปัญหาด้านเครดิตอยากจะผ่อนตรงกับ ผ่อนตรงเราก็มีบริการผ่อนตรงให้นะคะ เป็นบริษัทนะคะ ฝากบ้านสวยๆหมู่บ้านพฤกลดาไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ